สวัสดีค่ะ ทีมงานเกมก้าวหยินนะคะ วันนี้นะคะ ทีมงานก็ต้องขอพูดคำว่า ขอต้อนรับเข้าสู่ Server5 Kirin นะคะ หรือว่ากิเลนนั่นเองนะคะ ซึ่งแน่นอนว่า Server5 ของเราเนี่ย ก็ได้มีการประกาศกิจกรรมมาแล้วนะคะ กิจกรรมแรกนะคะ ตั้งแต่วันที่ 7 ถึง 14 พฤศจิกายนนะคะสำหรับเซิร์ฟ Kirin เนาะ เพื่อเป็นการเอาใจเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่ของเรานะคะ เราจะมีกิจกรรมสุ่มแจกเงินบนนะคะ แต่ แก่ตัวละครที่ทำกิจกรรมประจำวันจนค่าชีวาถึงระดับ 100 แต้มนะคะ โดยในแต่ละวันเนี่ยจะ <laughs> สุ่มแจก 2 ช่องทางนะคะ หลายคนอาจจะสงสัยว่า ค่าชีวาคืออะไรนะคะ ค่าชีวานะคะ ให้ผู้เล่นนะคะ มาที่โหมดฝึกฝนตรงนี้นะคะ ขยันฝึกฝน อ่ะ แล้วก็จะเป็นรายการกิจกรรมนะคะ หัวข้อที่2พูดง่ายๆคือเปิดมาปุ๊บเราก็จะเห็นค่าชีวาเลยนะคะ ค่าชีวาเนี่ยมันก็จะหาได้จากการที่เราทำกิจกรรมต่างๆนะคะ จะต้องบอกว่ากิจกรรมพวกนี้ส่วนมากก็คือจะทำเป็นประจำวันอยู่แล้วนะ ขึ้นอยู่กับว่า ความมีเวลาของแต่ละคน <laughs> คือต้องบอกกันนะคะว่าก้าวหยินเนี่ยเป็นเกม MMORPG ที่ค่อนข้างจะอิสระมากๆ อิสระ ในการแบบใช้ชีวิตอยู่ในเกม คือโดยปกติเวลาแบบเราเข้าเกมถ้าเกิดเป็น MMO ทั่วไปเราก็ต้องแบบว่าหาที่เก็บเวลใช่ไหม แต่ว่าก้าวหญิงของเราไม่ต้องทำแบบนั้นนะคะ เพราะว่าก้าวหญิงของเราเนี่ยไม่มีการเก็บเลเวล เพียงแค่ผู้เล่นนะคะ สามารถมาดูในรายละเอียดตรงนี้ได้เลย ก็จะมีบอกว่าทำกิจกรรมอะไรได้ค่าชีวาอะไรเท่าไหร่บ้างนะคะ ก็จะมีรายละเอียดแบบนี้บอกไว้อย่างชัดเจนนะคะ อันนี้ก็คือเหมือนกับว่าไปตี monster นะคะ ให้ได้แถบมา เดี๋ยวทีมงานจะพาไปดูสักอันนึงละกันนะคะ เอาเป็นชาวยุทธนี่ละกัน เดี๋ยวเราไปหา monster ตีกันดีกว่า คือตอนแรกว่าจะพาผู้เล่นมาตีจอมยุทธใช่ไหมคะ จิตมารมาก่อนนะคะ แน่นอนว่าจิตมารเองเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในค่าชีวาเช่นกันนะคะนี่ ถ้าในเมื่อมันมาแล้วนะคะ อย่ากระนั้นเลย <laughs> ไหนๆมันก็อุตส่าห์มาแล้วนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะไปกันอย่างรวดเร็วนะคะ ว่าแบบ ถามว่ารวดเร็วระดับไหน น้องพร้อมแล้ว ไหนวะ อุ๊ย อุ๊ย โอ้โห นี่ โหดร้ายจริงเชียว ก็รวดเร็วประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะแบบเลื่อนป้ายซะหน่อย <laughs> คนอื่นเป็นไหมไม่รู้นะคะ แต่ว่าพอเราได้เห็นอะไรที่มันแบบว่าต้องมีการแบบ เปิดเพื่อลุ้นอะไรสักอย่างนี่มันอดใจไม่ไหวจริงๆนะ จิตมาหนึ่งแล้วนะคะ ตรงนี้ ก็พูดง่ายๆก็คือถ้าเกิดว่าเราลงอีกตัวหนึ่งนะคะ เราก็จะสามารถแบบได้รับค่าชีวาได้เลย ซึ่งเราก็สามารถไปช่วยเพื่อนได้เนาะ เอ้า มันมา2เม็ดเหรอ หลายคนอาจจะคิดว่า อ้าว ทำไมทีมงานตีไปแล้วจิตมารถึงยังอยู่นะคะ ซึ่งไอ้เม็ดส้มๆอันเนี้ยเราจะเรียกว่าจิตมารถูกไหมคะ ซึ่งจิตมารเนี่ยเราจะสามารถตีเองได้1ครั้งก็คือเหมือนกับที่ทีมงานตีเมื่อกี้ได้1ครั้งนะคะ แล้วก็เราเนี่ยจะต้องสามารถเข้าไปช่วยเพื่อนได้2ครั้ง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าทีมงานเนี่ยจะต้องการทำค่าชีวาใช่ไหมคะ ทีมงานก็จะต้องรอให้เพื่อนชวนทีมงานเนี่ยเข้าไปลงจิตมารนะคะ ก็คือจะมีผล เป็น2/2 เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวเรามาตีมอนกันก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวทีมงานเนี่ยจะหาจิตมารนะคะ เพื่อลงไปแจมกับเพื่อนๆให้ดูแล้วกันเนาะ ทำไมเขาตายอ่ะ อ๋อ เขาไม่ได้ตายใช่ไหม เขาแค่ล้ม เดี๋ยวทีมงานขออนุญาตตีมอนแป๊บนึงนะคะ อันนี้คือหน้าตัดฉากต่อสู้กับชาวยุทธแล้วนะคะ ผู้เล่นก็สามารถใช้ skill ตรงนี้ได้ แต่ว่าอันนี้จะเสียเงินบนเนาะ อย่างรวดเร็ว คือ1ตัวแล้วนะคะ พูดง่ายๆคือผู้เล่นเนี่ยจะต้องทำการตีทั้งหมด 5 ตัวนะคะ เพื่อที่จะได้รับค่าชีวาเนี่ยจำนวน 5 เห็นไหมคะว่าค่าชีวาของเราเพิ่มมาเพราะว่าเราเนี่ยได้ทำการตีจิตมารไป1ตัวใช่ไหมคะ เราจะได้รับค่าชีวาเนี่ยทั้งหมด 20 และตอนนี้เราก็ได้มา 25 แล้วเพราะว่าเราตี monster ตัวนี้ไป ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวทีมงานสรุปว่ามันต้องทำทั้งหมดเลย หรือว่าทำแค่1อันก็พอ เราพูดง่ายๆนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่า 0/1 อย่างเงี้ย แน่นอนว่าเราทำ1ครั้งเราก็จะได้ค่าชีวา 20 แต้มใช่ไหมคะ แต่ว่าในส่วนของจิตมารอย่างเงี้ย มันจะมีผลประจำวัน 1/2 เท่ากับว่าถ้าเราทำครบ2ครั้งเนี่ย เราจะได้ค่าชีวาทั้งหมด 40 แต้มเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเงื่อนไขกิจกรรมของทีมงานที่ บอกว่าเอาเพียง 100 แต้มเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันง่ายมากๆ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดสมมุติว่าการตีชาวยุทธอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ เราตีครบ 5 ตัวเราก็ได้ค่าชีวาไปแล้ว 25 แต้มนะคะ สำหรับผู้เล่นคนไหนนะคะที่แบบโอ้โหทีมงาน ผมไม่มีเวลา เราก็เลือกทำอันเฉพาะที่ว่ามันทำได้ง่ายๆ หรือว่าเราสามารถทำกับเพื่อนได้อย่างการตีจิตมารอย่างเงี้ย คือยังไงการตีจิตมารน่ะส่วนมากเราก็ต้องทำทุกวันอยู่แล้วถูกไหมคะ เราก็ได้แล้ว 40 แต้มใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราก็ต้องไปมีแบบ ลำกลุ่มใช่ไหม ฝึกวรยุทธ์กลุ่มอะไรอย่างเงี้ย เราก็ได้มาอีก 20 แต้มนะคะ เพราะฉะนั้นผู้เล่นน่ะแต่ละคนเนี่ยก็ต้องหากิจกรรมที่ตอบโจทย์การใช้ชีวิตของเราอะไรอย่างงี้ใช่ไหม อย่างวันไหนที่มีแบบชิงตำราอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะมีกิจกรรมปกป้องตำรา ปกป้องตำราสำนักอะไรอย่างงี้นะคะ เราก็จะได้ค่าชีวาเพิ่มขึ้นด้วยเนาะ คือมันจะมีกิจกรรมหลากหลายมากๆนะคะ รวมไปถึงว่าเราไม่ต้องไปไอ้นี่ก็ได้นะ เราเป็นอาชีพประจำวันก็ได้ แต่ว่ามันก็จะได้น้อยหน่อยแค่นั้นเองนะคะ ข่าวลับแผนที่สมบัตินะคะ ขนส่งสินค้าประจำวัน อันนี้ก็จะเป็นการขน เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่ต้องมีกิลใช่ไหม ชิงตำราสำนักนะคะ อันนี้ก็พูดไปแล้ว สืบสำนัก ก็จะมีมากมายนะคะ การวางแท่นผลิตเอ่ย คือต้องบอกก่อนว่าอันนี้คือมันเหมือนกับว่าเป็นเหมือนกับกิจกรรมที่เราน่าจะต้องทำอยู่แล้ว แต่ว่าต้องบอกก่อนนะคะว่าตอนที่เซิร์ฟ5เปิดมาเนี่ย ทีมงานก็ ยัง ไม่ได้ฟันธงมานะคะ ว่าระบบทุกระบบเนี่ยมันจะมาตุ้มเดียวหมดเลยหรือเปล่า เพราะฉะนั้นผู้เล่นเดี๋ยวต้องรอดูการอัปเดตตอนที่ Kirin มาอีกครั้งหนึ่งนะคะ กิเรน โอเค เดี๋ยวเรากลับไปที่ที่สว่างกว่านี้ได้ไหม <laughs> รู้สึกมันมืดจุงเบย ไม่ค่อยชินนะคะ กับการปกติอัดคลิปเราจะอัดในที่สว่างใช่ไหมคะ รู้สึกว่าวันนี้พอมาอัดที่มืดๆแล้วมันรู้สึกอึมครึมยังไงก็ไม่รู้เนาะ โอเค อันนี้ก็เป็นการหาแต้มชีวาภายในเซิร์ฟเวอร์ของเรานะคะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าถ้าค่าชีวาถึง 100 แต้มเนี่ย และตัวละครผู้เล่นเป็น VIP นะคะ จะต้องกดใช้บัตรของขวัญเฉลิมฉลองในระยะเวลาเท่านั้นนะคะ ซึ่งบัตรเฉลิมฉลองเนี่ย เราจะกดได้ตอน 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนะคะ เพราะฉะนั้นผู้เล่นเนี่ยอาจจะต้องเจียดเวลาช่วงเวลานั้นสักนิดนึงนะคะ เพื่อมาเปิดรับของรางวัลจากบัตรเฉลิมฉลองเนาะ แล้วก็เราจะลุ้นรับเงินบนนะคะ เข้าใจคำว่าลุ้นกันใช่ไหมคะ เราจะลุ้นรับเงินบนนะคะจำนวน 10 ถึง 150 ตำลึงเลยเนาะ ซึ่งขอบอกก่อนนะคะว่ากิจกรรมที่1เนี่ยบัตรของขวัญเฉลิมฉลองเนี่ยเรายังไม่มีการ กำหนดนะคะว่าจะจบกิจกรรมเมื่อไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะรันกิจกรรมยาวต่อไปเรื่อยๆเลย แล้วก็แน่นอนนะคะว่าระหว่างที่เรารันกิจกรรมนี้อยู่มันก็จะมีกิจกรรมอื่นเพิ่มเข้ามาให้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นผู้เล่นก็สามารถติดตามข่าวสารของเรานะคะ ได้ที่หน้าเพจหรือว่าเว็บไซต์ของ9 yin Thailand ได้เลยนะคะ โอเค เรามาพูดถึงกิจกรรมที่2กันนะคะ ก็คือ วิถียุทธประทานพรนะคะ จะต้องบอกกันนะคะว่ากิจกรรมนี้จะเป็นการทดสอบระบบกันก่อนนะคะ ตั้งแต่วันที่ 7 ถึง 14 พฤศจิกายนนะคะ เพียงแค่ผู้เล่นนะคะ ร่วมกิจกรรมในเกมที่ทีมงานพูดถึงค่าชีวาเมื่อกี้ ใช่ไหมคะ ถึง 100 แต้มนะคะ ผู้เล่นเนี่ยก็จะมีโอกาสได้รุ้นรับนะคะ เป็นผู้โชคดีชั้นที่2อ่าฮะ เมื่อรอถึงเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะคะ ระบบจะประกาศรางวัลให้แก่ผู้โชคดีนะคะ เพื่อรุ้นรับเงินบนนะคะจำนวน 45 ถึง 200 ตำลึงกันไปเลยนะคะ โดยเงินส่วนนี้จะถูกส่งเข้าระบบจดหมายนะคะ ตัวละครของผู้เล่นไม่จำเป็นจะต้องออนไลน์ณเวลานั้นก็ได้ เพียงแต่ว่าจะต้องร่วมกิจกรรมภายในเกมจนค่าชีวาถึง 100 นะคะ ถึงจะมีโอกาสได้ลุ้นรับไอเทมส่วนนี้ไปเนาะใช้คำว่าเงินได้ไหมทีมงานติดใช้คำว่าไอเทมนะคะ แต่ว่าต้องบอกก่อนนะคะว่ากิจกรรมนี้เรายังเป็นอยู่ในช่วงการทดสอบระบบเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นตัวกิจกรรมเนี่ยก็อาจจะมีกำหนดเวลาที่แตกต่างจากที่ประกาศไว้ที่หน้าเว็บไซต์อย่างไรก็ดีนะคะ เดี๋ยวทีมงานก็จะประกาศแจ้งอีกครั้งนะคะ ที่หน้าเพจหรือว่า Facebook ของเรานะคะแล้วก็รายละเอียดเนี่ยผู้เล่นสามารถเข้าอ่านได้ที่หน้าเว็บไซต์เลยนะคะ โดยอันดับ1เนี่ยจะได้ถึง 200 ตำลึงเลยนะคะ อันดับ2ได้ 150 อันดับ3นะคะได้ 100 นะคะ อันดับที่4นะคะได้ 80 ตำลึงนะคะ แล้วก็รางวัลทั่วไปก็จะได้ 45 ตำลึงเนาะ ย้ำกันอีกครั้งนะคะว่าของรางวัลเนี่ยจะถูกส่งทางระบบจดหมายนะคะ จดหมายนี้ เพราะฉะนั้นผู้เล่นนะคะก็ เคลียร์จดหมายให้ว่างไว้ด้วยนะคะ ทีมงานเนี่ยเข้าใจนะคะว่าบางทีเนี่ยอย่าใช้คำว่าบางทีใช้คำว่าหลายๆคนชอบเก็บของไว้ในจดหมายนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าผู้เล่นเนี่ยไม่เคลียร์จดหมายเก่าออกไปนะคะ จดหมายใหม่ก็จะไม่ปรากฏขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ระมัดระวังในส่วนนี้ด้วยเนาะ ย้ำกันอีกครั้งนะคะว่าค่าชีวาเนี่ยเราจะหาได้จากการร่วมกิจกรรมภายในเกมตามที่กำหนดเอาไว้นะคะ ได้มากได้น้อยก็แล้วแต่ความยากของตัวกิจกรรมนะ แต่อย่างที่บอกไปว่าจิตมาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ น่าลงมากๆเลย 1ตัวได้ 20 แต้มอ่ะ คิดดูแล้วกัน ลง2ตัวก็ได้ 40 แต้มนะคะ ยังไงเราก็ต้องลงไปเพื่อหาของอยู่แล้วถูกไหม ทำเล่นไป ย้ำกันอีกครั้งนะคะว่าบัตรของขวัญเฉลิมฉลองจะเปิดได้ตอน 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนะคะ แล้วก็จะมีระยะเวลา 7 วันเท่านั้นนะคะ พูดง่ายๆคือว่าเฮ้ยได้บัตรของขวัญมาแล้ว แต่ว่าวันนี้ไม่มีเวลาเข้าไปเปิดยังไม่เป็นไรนะ พรุ่งนี้ 3 ทุ่มมาเปิดได้ แต่ว่าอย่าให้เกิน 7 วันนะคะ เพราะใช่ไหมไม่อย่างนั้นไอเทมก็จะหายไปเนาะ ส่วนวิถียุทธประทานพรนะคะ เพียงผู้เล่นนะคะทำการร่วมกิจกรรมในวันนั้นให้แต้มชีวาถึง 100 แต้มนะคะ แล้วก็นั่งสวยๆนะคะ เพื่อรุ้นว่าตัวเองเนี่ยจะเป็นผู้โชคดีจากทางระบบหรือเปล่านะคะ ระบบเนี่ยจะแจ้งให้ทราบและส่งเงินเข้าระบบจดหมายนะคะ อย่าลืมเคลียร์จดหมายไว้ให้โล่งด้วย สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ผู้เล่นสามารถเข้ามาอ่านได้ที่หน้าเว็บไซต์ของเรานะคะก้าวหยินไทยแลนด์หรือว่าทักทาง inbox ก็ได้นะคะ ทักหาน้องๆทีมงานบอกว่าต้องการทราบรายละเอียดของกิจกรรม100แต้มชีวาเซิร์ฟ Kirin เดี๋ยวทางทีมงานนะคะ พร้อมจะส่งลิงก์ไปให้ผู้เล่นอ่าน หากมีข้อสงสัยตรงไหนเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ วันนี้นะคะทีมงานขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ